สวัสดีชาว Legend of Mushroom กันอีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้เราก็จะมาแนะนำหนึ่งอย่างนะครับที่ผู้เล่นถ้าจะมาเล่นเกมนี้เนี่ยควรจะทำเป็นอย่างยิ่งนะฮะคือเราไม่ไหวละพูดตรงๆว่าผมเนี่ยเล่นมาก็เกือบจะ2เดือนได้แล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้บอกเลยว่ามันจำเป็นแล้วนะครับที่เราเนี่ยจะต้องปลดล็อกของเราสักทีหนึ่งนะฮะก็คือคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมก็คือตรงนี้นะฮะเห็นเพชรผมมาปะเราก็ได้เติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าแตกออกจากการเป็นสายฟรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอามาทำอะไรพี่อะไรที่พี่จะแนะนำก็คือบัตรปลดล็อกโฆษณานะครับในจุดนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมทนกับมันไม่ไหวอีกต่อไปละโฆษณานะครับวันวันหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมว่า ตก ID หนึ่งนะครับถ้าโฆษณามาเนี่ยวันหนึ่ง50-60อย่างเงี้ยก็ไม่ไหวนะครับเสียเวลาตรงนี้เป็นชั่วโมงเลยก็ไม่ไหวจริงๆอ่ะเฉพาะไอ้ dungeon พวกนี้นะคุณผู้ชมผมกวาดล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยผมไม่มีเวลาจะไปดันมันต่อเลยนะเพราะว่ามันจะต้องมาดูโฆษณาคุณผู้ชมเข้าใจไหมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสุ่มนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยก็ต้องใช้โฆษณานะครับโอ้โหดูเฮ้อะหลายขุมมากๆนะคุณผู้ชมมันมีหลายระบบนะฮะที่จะต้องใช้ในส่วนของโฆษณาดังนั้นเนี่ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆดังนั้นขอแตกแล้วกันเนาะเราก็จะขอแนะนำผู้เล่นใหม่เลยนะถ้าจะมาเล่นเกมนี้เนี่ยแนะนำว่าอย่างน้อยๆนะฮะต้องกำเงินมา359 บาทนะฮะแล้วก็มุ่งหน้ามาที่บัตรปลดโฆษณานั่นเองเนาะในส่วนนี้นะครับบอกเลยว่าจำเป็นละตอนนี้จำเป็นไม่รู้ว่าผมทนมาได้ยังไงเอาเป็นว่าในช่วงแรกๆที่เราทนมาเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะลองดูเนี่ยว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยมันก็เล่นได้นะฮะบัตรตัวนี้ไม่มีมันเล่นได้ไหมก็ได้ปกติทั่วไปเลยถ้าคุณผู้ชมมีเวลานะแต่ว่าเราบางทีก็ไม่มีเวลาไงผมพลาดตรงจุดนี้เนี่ยบ่อยมากๆดังนั้นนะฮะไอตัวนี้ต้องไปก่อนละคุณผู้ชมก็เสียไปเนี่ยฮะเกือบ400 บาทเลยคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะจบที่359 บาทแต่มันไม่ใช่ไงเพราะว่าไอดวงเราเนี่ยครับเราคิดว่ามันจะจบแค่200 บาทใช่ไหมก็เลยไปเติมแล้วก็หมุนในวงล้อไอกวักเพชรอะไรเนี่ยคือแบบวงล้อเฮงซวยนะพูดอย่างนี้เลยคุณผู้ชมคนอื่นเขาได้ 1.5 ขึ้นนะครับหรือว่า 2.52 อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าของผมอะเรท 35% ไม่ยอมออกนะฮะมันออกในส่วนของ 10% ทั้งหมด2รอบเลยแล้วก็ได้เป็นอะไรรู้ปะ 1.3 ไงคุณผู้ชมมันก็เลยไม่พอนะฮะได้เพิ่มมาแค่ขี้ประตูหนึ่งโอ้ my god นะครับก็เลยจะต้องเติมเพิ่มไปเนาะ359 บาทนะฮะอย่าลืมกำเงินมาด้วยเราทำการซื้อไปเลยทีนี้นะครับถ้ามีตัวนี้แล้วชีวิตสบายขึ้นเล่นได้ยาวๆคนที่จะเล่นยาวๆเนี่ยก็แนะนำว่าซื้อไปเถอะนะครับมันเสียเวลาเรามากๆเนี่ยเห็นปะกดปุ๊บเนี่ยได้เลยเนี่ยฮะเราจะกวาดล้างทันทีมันก็ได้เช่นเดียวกันเห็นไหมปุ๊บได้ทันทีเนี่ยฮะเฮ้ยชีวิตสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยอ่ะดูดิ เห็นปะคือต่อไปนี้เราจะได้ดันด่านด้วยนะฮะไม่ไหวจริงๆคือแบบว่าเราไม่มีเวลาไปดันเลยต้องมาดูโฆษณานะฮะแล้วก็ต้องไปอันนั้นอีกรับกุญแจมาให้หมดก่อนเนาะนี่ดูเฮ้อะ โอ้ยกวาดล้างไปให้หมดนะฮะชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยพอมีนะฮะเฮ้ยง่ายจริงด้วยคุณผู้ชมเนี่ยจบละแป๊บๆนะฮะจบแล้วคุณผู้ชม <laughs> ดูเถอะนะฮะไม่น่าเลยอ่ะเราไปงมน้ำอยู่ตั้งไหนตั้งนานก็ไม่รู้เหมือนกันงมไปเรื่อยนะครับเล่นแบบเสียเวลามากเนี่ยแค่นี้มันก็จบเรื่องแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอะไรต่างๆเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ดูโฆษณาแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมไม่ใช่อะไรนะเหมือนถอดใจเพราะไอ้โฆษณาเลยคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับของทุกอย่างแทบจะมีโฆษณาหมดเลยเนาะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหากับเราอีกต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำแค่นี้นะครับสำหรับแพ็คปลดโฆษณานั่นเองผู้เล่นใหม่นะฮะเตรียมเงินมาด้วย359 บาทบังคับเลยเรานี่แหละบังคับอยากให้คุณผู้ชมสบายถ้าจะเล่นยาวๆนะครับยังไงก็ต้องซื้อจริงๆเนาะก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะเพียงเท่านี้แหละเนาะสวัสดีครับ